หลายๆ คนอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าชุด Duo Pack เนี่ยนอกจากความคุ้มค่าในเรื่องของราคาแล้วนะครับรวมไปถึงเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถของทุกๆ คนแล้วเนี่ยตัวอะไหล่แต่ละชิ้นนะครับก็ยังมี detail นะครับมีรายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์ของมันด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของชิวหน้านะครับอย่างชิวหน้าเนี่ยประโยชน์หลักๆ หลังจากการติดตั้งไปแล้วนะครับชิวหน้าสามารถลดแรงลมนะครับที่มาปะทะตัวผู้ขับขี่นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีอาการเหนื่อยล้าน้อยลงนั่นเองนะครับสามารถขี่ได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในส่วนของกันล้มนะครับอย่างกันล้มเนี่ยก็สามารถลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวถังนะครับรวมไปถึงตัวรถรอบๆเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มีความคุ้มค่ามากๆนะครับยิ่งไปกว่านั้นก็ยังทำให้รถเรามีดูเต็มนะครับดูบึกบึนขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของความสวยงามนะครับความปลอดภัยนะครับและในส่วนของประโยชน์ต่อตัวผู้ขับขี่ด้วยนะครับ